ครับ สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับผมกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถ สภาพสวยๆนะครับ นางฟ้าก็ว่าได้เลยนะครับผมกับคันนี้นะครับ Ford Focus นะครับผมเครื่อง 2.0 ตัว S นะครับ ตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับผมเป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับผมออปชั่นเต็มๆเลยนะครับผมออปชั่นเยอะมากเลยนะครับคันนี้นะครับผม ปี 2012 จด 2013 นะครับผมกับราคาเพียง 178,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สวยๆนะครับ ตัวนี้ 5 ประตูครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันเลยนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะครับผมดูแลรักษาง่ายมากนะครับผม สีโดยรวมนะครับ สวยใสนะครับ มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะครับผม ด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับไฟคู่หน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวลูกแก้วแล้วนะครับผม ออปชั่นของ Ford Focus อ่ะน้องๆเบนซ์เลยนะครับ น้องๆเบนซ์ BM เลยนะครับผมออปชั่นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นมีอยู่ใน 2.0 นะครับผม เป็นไฟลูกแก้วนะครับมันขยับขึ้นขยับลงนี้ปรับเลนได้นะครับผม สวยงามครับผม ไฟนะครับด้านซ้าย ด้านขวาครับ สวยงามครับ ไฟหน้าเปิดปิดระบบออโต้ด้วยนะครับผมคันนี้นะครับออปชั่นล้นจริงๆครับผม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผม กระจังหน้าลายนี้นะครับผม และพร้อมด้านหน้ามีเซ็นเซอร์กะระยะ 6 จุดนะครับผม นี่นะครับ 1 2 3 4 นะครับผม 5 6 นะครับออปชั่นสุดๆเลยครับผม มีล้างไฟด้วยนะครับผมออปชั่นอย่างนี้แบบสุดจริงๆครับ 2.0 ตัวนี้นะครับผม ตาฟอร์ดขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็ตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ สวยงามครับผม สีสันโดยรวมสวยๆ ใสๆเลยครับ คันนี้เดิมๆ บางๆ นะครับผม ครับ ไล่มาด้านข้างครับ ล้อแม็กเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ ยางของโอตานี้นะครับ ปี 2021 ครับ คันนี้ผมลองขับมาแล้วครับ ไม่มีหอนนะครับผม ยางยังดี4เส้นนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าไม่สบายใจเปลี่ยนก็ได้ครับผม ปี 21 22 23 24 เข้าปีที่ 3 นะครับผม ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผม ล้อแทบไม่มีขูดเลยนะครับผม มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ เจ้าของเก่ารักษาดีมากๆนะครับผม ถัดลงมาครับ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วนะครับผม แล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะครับผม ลากยาวมาถึงด้านหลังครับ ตัดกับตัวรถฟิล์มสีดำแบบนี้สวยงามมากนะครับ สเกิร์ตนะครับ ด้านข้างนะครับ จากโรงงานนะครับผม นี่ครับล้อหลังครับ ดูครับรอยขูดขีดอะไรเงี้ยแทบไม่มีเลยนะครับผมลูกค้า ดิสเบรก4ล้อนะครับระบบเบรก ABS นะครับผมก็รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับผมเพราะว่าทางกรุงเทพฝนตกนะครับผม นะครับ นี่นะครับเป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับกุญแจ keyless นะครับผมมี2ดอกครบครับเพียงเราเอากุญแจนะครับไว้ในกระเป๋านะครับผม เรากด1ครั้งครับ มันก็จะล็อกครับหูกระจกก็จะพับออกนะครับผมมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมให้มาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแล้วเราเอามือล้วงไปอย่างนี้มันก็จะเปิดออกครับผม นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับลูกค้า เดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่ง มีไฟนะครับหูช้างนะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับเวลาเราเปิดนะครับเพิ่มความสว่างนะครับทำให้แบบ รถด้านนอกหรือคนด้านนอกจะเห็นเราง่ายนะครับผม ความปลอดภัยนี้ใช้ได้เลยครับผม ไล่มาด้านหลังครับไฟนะครับผม ไฟนะครับทรงนี้นะครับ มีร้าวนิดหนึ่งนะครับนี่ครับลูกค้านิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะครับผม มีตรงไหนผมบอกหมดนะครับผมเนี่ยครับโดยรวมนะครับไม่เห็นแล้วครับลูกค้าแต่มีนิดหนึ่งอาจจะไปโดนกระแทกอะไรมาบางๆเท่านั้นนะครับลูกค้าบางๆนะครับแต่รถคันนี้ได้เดิมทั้งคันนะครับผมด้านหลังครับเซ็นเซอร์กระยะนะครับอีก3จุดเชียว ทีเดียวเลยนะครับผมแล้วก็บ่งบอกว่าเป็นเครื่องเป็นรุ่นตัว S นะครับตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ บ่งบอกว่าเป็นรุ่นโฟกัสนะครับผม ด้านหลังครับกระจกด้านหลังครับ มีปั๊มตาฟอร์ดนะครับอยู่ครบนะครับผมสปอยเลอร์ทรงสูงแบบนี้นะครับผม ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะครับผม ไฟทับทิมด้านล่างมีมาให้นะครับปลายท่อเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับสวยงามครับลูกค้าดูบั้นท้ายครับสวยๆเลยนะครับผมใครต้องการรถ5ประตูที่แบบ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็แนะนำคันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นกรไฟฟ้านะครับ เราเอามือจับอย่างนี้ครับมันจะมีปุ่มดำๆอยู่ครับ กรไฟฟ้ามันก็จะปลดล็อกให้นะครับผม ตัวนี้เป็นช็อคอัพนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันดีกว่าครับลูกค้าดูครับ เลขครับ number ครับยังอยู่ครบครับเม็ดอาร์คครับสวยๆเลยครับลูกค้า ฝากระโปรงหลังไม่เคยถูกถอดขยับครับผม คันนี้คุ้มครับลูกค้าบอกเลยคันนี้ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มเลยนะครับผมนะครับด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้ากว้างๆแบบนี้เลยกว้างๆนะครับนี่ครับ number ครับ อยู่ครบครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยๆเลยนะครับผมด้านหลังกว้างๆนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็ยังอยู่นะครับแผ่นตัวนี้นะครับผมสามารถเอาออกได้นะครับผม มาชมโครงสร้างหลังครับเป็นไงครับลูกค้าเดิมๆครับ ฟองน้ำทุกอย่างยังอยู่ครบครับผมยางอะไหล่นะครับ อยู่ในสภาพที่ดีเลยครับผม เดิมสนิทเลยครับลูกค้าคันนี้เดิมสนิทเดิมจริงๆครับผมคันนี้ สวยๆเลยครับคันนี้แนะนำเลยครับผม ไล่มาฝั่งนี้กันครับผมล้อแม็กก็ นี่นะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับผมนี่ครับแทบไม่มีริ้วรอยขูดเลยนะครับผมลูกค้าเก่าใช้รักษามากๆนะครับผม ตอนนี้ก็ฝาถังนะครับเติมได้ถึง E20 นะครับผม ปี 12 จด 2013 นะครับผมออกมาวิ่งปี 13 นะครับ สีด้านนี้ครับก็สวยงามไม่แพ้กันครับผม มา เดี๋ยวเรามาชมภายในกันครับผม ภายในด้านหลังครับเบาะเป็น กำมะหยี่ตัดหนังนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับผมก็เช่นเคยครับ เบาะนะครับเบาะพับได้ 40 60 นะครับผม ฝั่งนี้นะครับผม 40 ฝั่งนู้น 60 นะครับผม แล้วก็มีที่เท้าแขนให้ครับวางแก้วน้ำ2ช่องนะครับผม ลูกค้าดูครับลายเบาะครับ สวยมากๆลูกค้าสวยเลยนะครับผมเบาะไม่มีช้ำด้วยครับไม่มีช้ำเลยนะครับผมด้านหลังนี่สวยกิ๊บๆเลยครับลูกค้าดูครับ ลายเบาะนะครับโอ้โห ไม่มีสึกเลยนะครับผม แผงประตูครับฝ้าเพดานครับสวยงามครับตัวนี้ได้ซันรูฟด้วยนะครับผม มาชมแผงประตูหลังครับแผงประตูหลังครับไม่มีแตกไม่มีชำรุดเสียหายนะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวผมมานั่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็กว้างนะครับลูกค้าก็ถือว่ากว้างนะครับตัวนี้มีซันรูฟให้นะครับผมมีซันรูฟแล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับมีให้ถึง3จุดนะครับด้านหลัง1ด้านข้างนะครับผม ด้านขวาครับแล้วก็มี ตรงกลางครับไฟส่องแผนที่ให้อีกหนึ่งนะครับผม ไฟครับสีงาสวยงามครับผมฝ้าเพดานสวยครับแต่ฝ้าเพดานก็จะมีแบบมันจะมีลุยๆมาบ้างนะครับลูกค้าเก่าเนี่ยเขาใช้กาวแปะๆไว้นะครับอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยมีแค่นั้นตำหนินะครับแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ มีแอร์แบ็กครับแอร์แบ็กตรงเสานะครับ1ลูกนะครับด้านซ้าย1ลูกด้านขวา1ลูกครับรถคันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมดน่าจะ4ใบนะครับน่าจะ4ใบนะครับผม ดูครับด้านหลังครับเบาะครับฟูๆแน่นๆครับลูกค้า นี่นะครับมีที่เท้าแขนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชม ด้านหน้ากันมั่งครับผม กุญแจ keyless นะครับผมกุญแจ keyless นะครับ มาดู ด้านหน้ากันเลยครับผม แผงประตูขวาครับสวยงามครับผม ตำหนิของโฟกัสจะมีด้านหน้าหน่อยนะครับนี่ครับมันจะกาวมันจะลอกนะครับผมแต่ไม่มีขาดไม่มีชำรุดเสียหายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม ไม่มีแตกนะครับไม่มีชำรุดนะครับผม ซีลเดิมจากโรงงานสวยๆเลยนะครับผมเดินสวยๆเลยนะครับผมตรงนี้ก็ ควบคุมกระจกทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับผมนี่ครับมกครับ เลเบลทุกอย่างอยู่ตำแหน่งที่ เดิมนะครับผมน็อตไม่เคยถูกถอดขยับครับโครงสร้างเดิมสุดๆนะครับผมมี Sunroof ให้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามานั่งภายในกันแนะนำ option กันนะผม option แบบโหลูกค้า เยอะมากเยอะมากดูครับดูจอครับลูกค้า จอเป็น3มิติแบบนี้นะครับภาพพักหน้าจอนะครับเคลื่อนไหวด้วย คันนี้เป็นปุ่ม push start แล้วนะครับผมนี่ครับ ปุ่ม push start แล้วนะครับลูกค้า นะครับเป็นปุ่ม push start แล้ว ก็สตาร์ททีเดียวติดชึ่งนะครับผม แอร์แบ็กนะครับด้านหน้าอีก1ลูกนะครับแล้วก็ที่พวงมาลัยอีก1ลูกนะครับผม ก็เป็นทั้งหมด4ตำแหน่งกันเลยนะครับผมนี่ครับ Sunroof ครับ Sunroof ครับ เท่ๆเลยครับผม เดี๋ยวเรามาเปิด Sunroof กันครับเพียงกดทีเดียวนะครับ ก็จะเปิดไปเลยนะครับผม แล้วก็จะเปิดอีกทีสุดได้นะครับ แล้วก็ปิดปุ๊บเท่มากครับลูกค้า ที่ผมบอกนะครับผมจะมีนี่ครับนี่ครับมันจะมีนะครับตำหนิของเขานะครับนี่นะครับลูกค้า นะครับ นิดหน่อยครับลูกค้าตัวนี้นิดหน่อยครับผม ไม่เยอะครับไม่เยอะครับโดยรวมครับแต่โดยรวมผมบอกเลยคันนี้สวยงามครับลูกค้าอ่ะเรามาชมเบาะด้านข้างครับเป็นไงครับเบาะครับฟูๆครับลายสวยๆนะครับ ตัวนี้ตัดกับหนังครับดูดีมากเลยครับแผงประตูซ้ายไม่มีชำรุดเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมด้านนี้เก็บของครับพวก book service ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับผม มาด้านหน้าจอครับ display ครับตัวนี้นะครับควบคุมวิทยุทั้งหมดนะครับช่องแอร์มาตรฐานมีให้นะครับผมแล้วก็ถัดลงมาระบบแอร์นะครับเป็นระบบ dual zone แล้วนะครับผมแยกซ้ายขวาอิสระนะครับซ้ายอยากหนาวขวาอยากร้อนปรับได้เลยครับแยกไปเลย ความเย็นแยกกันเลยช่องซ้ายช่องขวานะครับผม ถัดลงมานะครับตัวนี้นะครับ เป็นไล่ฟ้าหลังแล้วก็ตัวนี้เป็น จอดอัจฉริยะนะครับมันจะหมุนพวงมาลัยเองนะครับ แต่ด้านนี้ก็ลูกค้าก็ ศึกษากันเองนะครับตรงนี้ครับไม่ยากครับดูใน พวก YouTube ต่อได้นะครับผมครับตรงนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะครับบอกตรงๆไม่เคยใช้นะครับผมถัดลงมาหัวเกียร์ครับเกียร์6 speed นะครับ นี่นะครับแล้วมี ตัว S นะครับสามารถเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ลูกค้าครับดูนะครับคอนโซลครับ สวยครับแทบไม่มีลอกเลยครับหัวเกียร์ครับสวยๆเลยครับสวยๆเลยนี่ครับไม่ลอกไม่อะไรเลยนะครับดูครับดูครับ ด้านนี้เก็บของกระจุกกระจิกนะครับที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับผมด้ามเบรกมือนะครับผมดูด้ามเบรกมือครับลูกค้า ดูดิไม่มีสึกไม่มีอะไรเลยครับ ใหม่ไม่ใหม่ครับใหม่ครับมีนิดหนึ่งมีนิดหนึ่งลูกค้านิดหนึ่ง จะบอกว่าไม่มีเลยก็เดี๋ยวจะหาว่า มันเวอร์ไปนะครับผมอ่ะ ที่เท้าแขนขนาดใหญ่ครับผม มีอะไรมั่งช่อง ก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่เก็บของนะครับประมาณนะครับฝ่ามือกว่าครับผมเข้าได้สบายๆนะครับ ถัดมา ตัวนี้ ด้านบนอีกหน่อยครับมี ที่ใส่ แว่นตานะครับผม ตัวนี้เป็นไฟระบบออโต้แล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับว่ากันต่อตัวนี้มีจอ display ด้านนี้อีกนะครับเท่ากับเรามี2จอเลยนะครับลูกค้าเห็นไหมครับ2จอเลยจอกลางด้วย โอ้โหสวยงามครับลูกค้าคุ้มจริงๆครับผมตัวนี้ก็เป็นบอกตำแหน่งเกียร์นะครับอุณหภูมิภายนอกนะครับไมล์กิโลครับลูกค้านี่เอาให้เห็นกันเลย ไมล์น้อยครับ 118,017 กิโลเท่านั้นนะครับผมแล้วตัวนี้ก็เป็น display ต่างๆนะครับบอกเกี่ยวกับอัตราการสิ้นเปลืองอะไรเงี้ยครับผม ไมล์เรืองแสงแบบนี้นะครับสวยงามครับพวงมาลัยครับ multifunction นะครับผม รับสายโทรศัพท์อะไรทุกอย่างบลูทูธต่อได้หมดนะครับมี cruise control ให้ด้วยนะครับ cruise control ล็อกความเร็ว อัตโนมัตินะครับผมด้านนี้ก็ ตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังนะครับผม แล้วก็ ไฟออโต้ครับตอนนี้เปิดปิดออโต้กันแล้วนะครับผมดูครับช่องแอร์นะครับคาดด้วยโครเมียมครับสวยๆหรูๆแบบนี้เลยครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับลูกค้า option โอ้โหเยอะ เยอะเยอะจริงๆครับลูกค้า ตัวนี้นะครับมีระบบ ไฟช่วยเลี้ยวด้วยนะครับเวลาเราตีไฟเลี้ยวขวาเนี่ย เวลาเราตีไฟเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะมีไฟช่วยเลี้ยวให้นะครับผมเหมือน Mercedes-Benz เลยที่ผมใช้นะครับผมเหมือนกันเลยจะมีเวลาเลี้ยวตีไฟเลี้ยวขวานะครับมันจะ สว่างวาบขึ้นมานะครับเพื่อให้เราทัศนวิสัย กว้างขึ้นนะครับผมนี่ครับตัวนี้เป็น ตอนนี้มันเริ่มมืดนะครับไฟออโต้ติดเองครับ ติดเองนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดไฟตัดหมอกด้วยจะได้สวยๆกันเลยครับผม นี่ครับ เป็นไงครับลูกค้าสวยงามครับ สวยๆกันเลยครับผมเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันนะครับผมว่าเป็นยังไงมั่งนะครับผม ภาษี2567 4 มกราขาดนะครับเดี๋ยวผมจัดการ ต่อให้ปี68มกรายาวๆกันเลยครับลูกค้ายาวๆเลย เสียงเครื่องนิ่งมากครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องชมกันนะครับ ครับผมห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องนะครับ บ่งบอกเป็น 2.0 นะครับผมตัวนี้นะครับผมเครื่องเดินนิ่งๆเลยครับลูกค้ามาชม โครงสร้างครับ ฝากระโปรงครับผมไม่มีถูกถอดขยับครับผมซีลเดิม จากโรงงานนะครับผมตัวนี้กุกำมะหยี่นะครับกันความร้อนยังอยู่ครบอยู่ในสภาพสมบูรณ์ด้วยนะครับผมนี่นะครับ ไม่มีถูกถอดขยับนะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับผมรถสตาร์ททีเดียวติดชึ่งเลยนะครับเป็นปุ่ม push start แล้วนะครับผม เครื่องเดินนิ่งๆเลยครับ เครื่องสภาพสมบูรณ์เลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิดรถก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดต ดูภายในกันสักอีกรอบครับดูครับ หรูสวย ใสๆเลยครับผม ออปชั่นเต็มครับ ขนาดเบาะคนนั่งครับยังไม่ช้ำเลยครับลูกค้านิดหน่อยช้ำก็ช้ำนิดหน่อยเท่านั้นนะครับปกติ คนขับจะไปก่อนครับเพราะไมล์เขา 110,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยคันนี้แบบล้างก็ขับขี่เติมน้ำมัน ออกต่างจังหวัดได้เลยครับผมสวยงามครับผม ก็ เรามาสรุปกันอีกรอบครับผมกับคันนี้ครับ Ford Focus นะครับผม Ford Focus ตัว S นะครับ 2.0 นะครับปี 12.2013 นะครับผมเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับผม รถไม่น้อยครับเพียง 110,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับบอดี้สวยนะครับผม มาพร้อมกับไฟลูกแก้วด้วยนะครับออปชั่นเต็มๆครับ เอาอย่างนี้ครับออปชั่นเต็มๆ Sunroof มีให้นะครับผม กระยะดิสเพย์หน้าจอมีให้หมดครับแม็กนะครับผมสีสันสวยงามนะครับผมราคาเพียง 178,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับโทรนะครับ 0858179617 นะครับผมหรือแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ MM2919 นะครับผม สาย Ford นะครับสาย Ford Focus นะครับ ไม่ควรพลาดครับคันนี้ครับผมบอกเลยไม่ควรพลาดนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผมถ้าไม่ไกลเนี่ย ผมไปส่งฟรี ผมส่งฟรีให้เลยนะครับผม ส่วนถ้าเกิดมันไกลไปเนี่ยนะครับหรือไกลนะครับ ก็ดูตามระยะทางกันไปครับเพราะ ถ้าไปใต้ไปเหนืออะไรเงี้ยเราสไลด์ขึ้นไปได้เลยนะครับผมสไลด์ เอาขึ้นรถเทรลเลอร์ไปเลยนะครับผมส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะครับหรือลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยมีบริการจัด ไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะครับผมลูกค้าประวัติดีนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมคันนี้ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าๆเท่านั้นนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม